ไม่ว่าจะทำหน้าไหนๆนะคะ ก็อร่อยด้วยสูตรจากเขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ ใครไม่อยากพลาดสูตรดีๆ อย่าลืมดูให้จบคลิปนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
อยากสิอยากสิเข้าไปเทคเค รถอะไรมาขายของไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวให้มันผ่านไปก่อน สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับต้นอ้อคิทเช่นค่ะ วันนี้อ้อพาทุกคนมาทำขนมครกยกถาดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะทำขนมครกหน้าทองหยอดกันค่ะ เอ๊ะเคยกินหรือเปล่านะ ไม่ว่าจะทำหน้าไหนๆนะคะ ก็อร่อยด้วยสูตรจากเขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ ใครไม่อยากพลาดสูตรดีๆ อย่าลืมดูให้จบคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมครกยกถาดหน้าทองหยอดกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการเผาเตานะคะ แล้วก็เช็ดเบ้าด้วยน้ำมันค่ะ จากนั้นเทสเตานะคะ ว่าเตาร้อนพร้อมที่จะหยอดขนมหรือยังนะคะ อ่า ดูนะ อันนี้น้ำแห้งทันทีเลย แสดงว่าร้อนได้ที่แล้วนะคะ หยอดเลยนะคะ ก่อนหยอดทุกครั้งก็หมั่นคนแป้งนิดนึงนะคะ เราจะหยอดจากตรงกลางก่อนเลย จากนั้นเราจะรีบนะคะ ตะแคงนะคะ แล้วก็หมุนวนนะคะ หมุนวนแบบนี้นะ ทุกคนอาจจะไม่เห็นตอนอ้อเขย่านะคะ แต่ว่าก็จะแบบหมุนวนแล้วก็เทวนนะคะ จากนั้นนะคะ ตามด้วยส่วนของกะทินะคะ ลืมคนนิดนึงนะ จากนั้นปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็หมั่นเปิดดูบ่อยๆนะคะ เราจะสังเกตที่หน้ากะทิให้มันแบบตึงๆนิดนึง แล้วก็จะเปิดฝาออกนะคะ ตอนนี้ปิดฝาก่อนนะ เดี๋ยวรอกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่าตัวขนมครกสุกหรือยัง โอเคค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปจะทำการยกถาดนะคะ วิธีการก็คือ เดี๋ยวเราจะตัดขอบตรงนี้ก่อนนะคะ อ่าทีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะทำการ แซะอ๋อเห็นไหมคะ แป้งจะร่อนกรอบนะคะ แป้งจะร่อนนะคะ แล้วก็มีความกรอบ แล้วก็ไม่ติดกระทะนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย ใช้ ดันขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ จากนั้นเราก็จะใส่หน้าค่ะ วันนี้เราใส่เป็นหน้าทองหยิบนะคะ ของอ้อเป็นแบบนี้แล้วผ่าครึ่งนะคะ แล้วเราก็จะใส่วางเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับขนมครกยกถาดหน้าทองหยอดนะคะ ทุกคนดูโหน่ากินมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนๆนะคะ ถ้าใช้แป้งขนมครกสูตรของเขยเทวดาแฟมิลี่อร่อยทุกหน้าเลยค่ะ ในส่วนของการทำขนมครกนะคะ จะมีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของตัวแป้งนะคะ ซึ่งเราจะมาทำตัวแป้งกันก่อนนะคะ ส่วนประกอบของการทำตัวแป้งนะคะ เริ่มกันที่น้ำตาลปี๊บนะคะ เราใช้ สองร้อย กรัมค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำปูนใสนะคะ อันนี้เราแช่ไว้นะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตักในส่วนที่เป็นฝ้าด้วยนะคะ จากนั้นก็ ละลายนะคะ คนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่แป้งข้าวเจ้า หนึ่งกิโลค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ ยี่สิบห้า กรัมค่ะ อันนี้อ้อวัดชั่งตวงเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่ผงฟูค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ต่อไปเป็นน้ำข้าวหอมมะลิปั่นนะคะ วิธีการก็คือนำข้าวหอมมะลิหุงสุกนะคะ มาปั่นนะคะ ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำเปล่าอีก หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ อันนี้เดี๋ยวอ้อจะเอา ล้างในส่วนของ น้ำน้ำข้าวที่มันเหลือนะคะ ล้างแก้วไปด้วยเลย แล้วก็เติมอีกนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้บิ๊กเกอร์มันแค่ห้าร้อยนะ ต้องเติมอีกห้าร้อยนะ เป็น หนึ่งพัน นะคะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ สูตร หนึ่งกิโลนี้นะคะ จะใส่น้ำทั้งหมด สองพัน มิลลิลิตรนะคะ นั่นก็คือมีน้ำเปล่านะคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็มีน้ำจากการ ปั่นกับข้าวนะคะ อีก ห้าร้อย นะคะ แล้วก็มีน้ำปูนใสอีก ห้าร้อย นะคะ ทั้งหมดรวมเป็น สองพัน นะคะ ต่อสูตร หนึ่งกิโลกรัมค่ะ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของแป้งขนมครกแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของตัวกะทิกันนะคะ เริ่มกันที่น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยกะทิกล่องนะคะ หรือเป็นกะทิขวดแบบนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งกิโลค่ะ เกลือนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ และส่วนประกอบสุดท้ายนะคะ ก็คือในส่วนของตัวแป้งที่เราผสมไปก่อนหน้านี้นะคะ ปริมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของตัวกะทิแล้วค่ะ